อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนทำหน้าเดวิด Beckham นะครับผมอย่างแรกทำตามผมเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องกดนะครับ เอาเฉยๆไม่ต้องกดอะไร หน้าผิวสีนะครับผม กดมาเลื่อนมาตรงนี้สุดแล้วก็เอาตัวนี้นะครับผมเป็นผิวขาวนะ ตานะครับ อันบนสุดเลื่อนเนี่ยนะ เลื่อนมาตรงนี้ แล้วก็กดมาตรงนี้นะครับผม ตามนี้เลยตามผมที่ทำเลย มาที่คิ้วนะ มาที่จมูกนะครับผม ตอนแรกมันอยู่หน้านี้นะครับ ต้องเลื่อนมาเอา เลื่อนมา เนี่ยตอนแรกมันอยู่หน้านี้แล้วก็เลื่อนมาฝั่งนี้นะ แล้วก็กดมาตรงนี้เลย เนี่ยตามนี้เลยนะ มาที่ปากหรือเปล่า ใช่ อันนี้ตรงแรกเลย กดเข้าไป ประมาณนี้นะ มันจะอาจไม่คือมากเฮ้ยมันเหมือน มันจะไม่เหมือนมาก เพราะเราทำเอง ถ้าลงมอดมันจะโคตรเหมือนเลยแหละ <laughs> อ่ะ แบบนี้นะ จริงๆ ถ้าลงมอดจะคือกว่า แต่เอาตามที่เราทำเองไง บางคนไม่อยากลงมอดหรือใน พี เอส โฟร์ พี เอส ห้า อะไรประมาณนี้นะ เราก็ทำได้ มาที่หู อืม ตามนี้เลย มาที่ผม มาที่นี้ คือมันแล้วแต่นะ คือจะทำเป็นทรงผมอะไรก็ได้ แล้วแต่คุณชอบ อ่าเป็น skinhead อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะ อ่า เฮ้ย ไปเข้มหัวโล้นไม่คือเลยว่ะ กับผมยาวเหมือนเดิมนี่แหละ จะตกแต่งหนวดให้เป็นสไตล์ไหนก็แล้วแต่คุณนะ เนี่ย แต่แบบนี้ก็เท่นะ มันแล้วแต่ความชอบจะเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือจะเอาแบบตอนไม่มีหนวด <laughs> ประมาณนี้ก็ได้ เออ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ